เอาล่ะสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันเกม meme sea กันอีกแล้วนะ และแน่นอนผมมีเป้าหมายอยู่อย่างหนึ่งที่จะต้องทำให้เสร็จในคลิปนี้ นั่นก็คือการไปตบตีเจ้าทะเลนั่นเอง แต่ก่อนที่เรานั้นจะไปตีเจ้าทะเลผมขอมารีวิวอาวุธอันนี้ก่อนนะ ที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้ และผมบอกเลยว่ามันใช้ได้โคตรดีมาก มันเป็นอาวุธเริ่มต้นที่สุดยอดมาก เอาล่ะถ้างั้นมาลองกับพวกนี้เลยละกัน ก่อนอื่นผมขอหายตัวก่อนนะ ผลปีศาจที่ผมใช้ในปัจจุบันนี้ก็คือผลล่องหน ซึ่งมันเป็นผลปีศาจที่เอาไว้ฟาร์มดีมากๆ โดยคุณดูจากสิ่งนี้นะ นี่ไงผมกดเพียงแค่ skill เดียวเท่านั้นก็สามารถกวาดได้หมดเลย โดย stack ที่ผมลงทั้งหมดก็คือเอาไปใส่ที่อาวุธนะหรือว่า weapon ใส่ไปทั้งหมด 2,500 ไม่สิ 2,000 กว่าเกือบลืมไปเลยผมจะรีวิวอาวุธนี่มา เอาละ skill แรกก็คือการยิงฟลอปป้าไปแบบนี้เป็นเส้นตรง และก็ skill ที่ 2 คุณผู้ชมนั้นเคยดูแล้วก็คือการปล่อยฟลอปป้าลงมา เป็น damage โจมตีในวงกว้างถือว่าเป็น skill สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นที่ดีเลย จริงๆ แล้วหลังเกมก็ใช้ได้นะ และวิธีการหานั้นก็ง่ายมากๆ เพียงแค่คุณกลับไปที่เกาะแรกมันจะมีตรงที่เป็นแท่นลาวาอยู่ คุณก็ไปรับ quest กับฟลอปป้าตัวนั้นแล้วก็มาทำการกดคลิก จนกว่าจะครบทั้งหมด 1,000 รอบ อย่างที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ ซึ่งแน่นอนผมเล่นในโทรศัพท์มันเป็นอะไรที่คลิกยากมากๆกว่าจะครบ 1,000 แต่ก็ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือผมนั้นได้คลิกครบทั้งหมด 1,000 ครั้งเป็นที่เรียบร้อย ถ้าอย่างนั้นผมเอาลองไปตีกับบอสที่อยู่แถวๆเกาะนี้ดีกว่า เป็นเกาะหิมะนะ เฮมาถึงแล้วเรามาสู้กับพี่ต้นไม้ตอนนี้ดีกว่า Snow Tree นะ โดยผมจะสู้แบบที่ไม่ใช้ผลปีศาจ จะดูว่าผมนั้นจะสู้พี่แกไหวหรือเปล่า เปิด skill หนึ่งไปนะ แล้วก็ตามด้วย skill สองเพียงแค่นี้พี่แกนั้นก็จะเรียบร้อยแล้วนะ เลือดเกินครึ่งแล้ว จุกไปแล้วเปิด skill หนึ่งใส่ จากนั้นถอยออกมาสักนิดหน่อย พี่แกใส่ลูกบอลหิมะลงมาผมเปิดใส่อีกหนึ่งครั้งเรียบร้อย คือมัน easy มากเลย ถ้าคุณใช้อันนี้ คือฟลอปมานะ แต่ครั้งนี้ผมขอใช้เป็น skill ล่องหนแล้วกัน นี่แหละคือวิธีในการฟาร์มของผม เปิด skill ล่องหนแล้วก็เข้าไปตบตีพี่แกแบบนี้ เพียงแค่สองสามครั้งก็เรียบร้อย นี่แหละคือวิธีการในการฟาร์มของผมจริงๆแล้วหลายๆ คนก็ใช้วิธีนี้แหละ เอาเป็นว่า ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่คุณสุ่มได้ผลล่องหนคุณกินเลยนะ มันฟาร์มได้ดีมากๆ มาถ้างั้นเรามาลองสู้กับพี่คนนี้กันนะครับ แล้วมาลองดูว่าผมนั้นจะสู้พี่แกไหวหรือเปล่า แต่มันไหวอยู่แล้วแหละผมเพียงแค่ล่องหนเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการตบพี่แก ซึ่งพี่แกที่ซัดเฟส มันหน้าพี่แกออกหลอนๆหน่อยนะ แต่ถึงจะหลอนเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นผลล่องหนของผมได้ นี่แหละครับวิธีในการที่ผมนั้นใช้ฟาร์มอยู่ตลอดเวลา ง่ายเลยได้อะไรหลอกมาเนี่ย ได้หัวพี่แกนะ แต่ผมจะใส่นี้ปะเนี่ยมันออกหลอนๆเนี่ย มันเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มผลปีศาจ แต่ผมไม่ได้ใช้ผลปีศาจผมใช้ดาบ เพราะฉะนั้นแล้วช่างมันเถอะ ใส่เป็นหัวโดสต่อนี่แหละดีแล้ว เอาละกลับมาอีกครั้งนั้นหลังจากที่ผมนั้นฟาร์มไป ประมาณหนึ่งแล้วแหละ รอจนกว่าเจ้าทะเลจะเกิดและในที่สุดตอนนี้เจ้าทะเลนั้นก็ได้เกิดมาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำการตีเจ้าทะเลนะ แต่ก่อนอื่นผมขอไปลองซื้ออาวุธใหม่นั่นไงพี่แกเกิดอยู่ตรงนั้น อาวุธใหม่มันขายอยู่ตรงไหนเนาะตรงนี้ไง โดยวิธีการซื้ออาวุธนี้คุณจะต้องตีกอริลลาจนกว่ามันจะ drop อาหารหมาเอ้ยไม่ใช่อาหารแมวมาหนึ่งอันแล้วก็ใช้เงินอีกประมาณ 350,000คุณก็จะได้กล้วยมา ใช่กล้วย มันทำอะไรได้วะผมใช้ skill หนึ่งไปเป็นการขว้างกล้วยออกไปถือว่าระยะไกลอยู่ skill 2ก็คือ กินกล้วยแล้วก็รีเลือดให้ไม่เสียงกินตอนไม้ครับนี่ผมค่อนข้างชอบ โอเคก่อนที่เราจะไปสู้กับมันผมขอเซตจุดเกิดก่อน ผมหวังว่าผมจะไหว มันจะต้องไหวแล้วล่ะขอดูไปสู้เลยแล้วกันหรือจะใช้เรือดีลอง turn เรือไว้ทีหลังดูไปสู้กันมาดูว่าเราจะไหวหรือเปล่า ปิดหน้าต่างแชทแป๊บนึงก่อนอื่นเปิดไปเลยรับ skill กล้วยหนึ่งครั้งโอเคผมสามารถจุกหลบได้เลยเลือดของพี่แกนั้นจะมีอยู่1 ล้าน ชื่อพี่แกคือมีมบีสใช่แล้ว เราจะมีเป็น3ตัวต่อกันโอเคผมแตกเหมือนว่ารอบแรกจะไม่ไหวสงสัยผมต้องใช้เรือ ดังนั้นก็ใช้เป็นเรือราคา 5,000 เลยก็แล้วกัน ซีมิส โอเคมารอบนี้แหละผมจะต้องไหวถ้าไม่ไหวก็ จะสู้จนกว่ามันจะไหวนั่นแหละ เอาละผมกำลังขี่เรือไปนะดูซิว่าเรานั้นจะสู้พี่แกได้หรือเปล่าแต่ระยะนี้มันคงจะไกลเกินไปเข้าใกล้นิดนึง และแน่นอนเล่นในโทรศัพท์มันอาจจะบังคับยากนิดหน่อย สำหรับใครที่เคยเล่นคงจะเข้าใจที่ผมหมายถึง โอเคมันโค้งไม่เป็นที่เป็นทาง ประมาณนี้ ก่อนอื่นก็ save จุดเกิดใกล้ๆนี้ก่อนเพราะว่ามันอยู่ใกล้ก่อนที่สุดแล้วโมไอแลนด์ โอเคผม save จุดเกิดเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ประมาณนี้ระยะนี้น่าจะ ไม่โดนโจมตีถึงแล้ว คิดว่าหรือต้องเข้าไปใกล้กว่านี้อีกนิดนึง เดี๋ยวผมจะลองสาด skill ไปนะ ดูนะจะโดนไหม ไม่โดน คงต้องเข้าไปใกล้อีกนิดนึง จริงๆแล้วผมกลัวว่าถ้าเข้าไปมากเกินไปมันจะตีผมแบบมันเปิดผมก่อนนะ แล้วผมก็จะไม่ไหว ประมาณนี้ น่าจะถึง หรือเปล่า เปิดไปนะไม่ถึงอยู่ดีมัน จะไงดีเนี่ย สงสัยผมต้องเข้าไปใกล้นิดนึง อีกสักนิดนึง อีกนิด ดูหน้าพี่แกโคตรร้อนเลย โอเคมาประมาณนี้แหละผมเชื่อว่ามันจะต้องถึง โอเคมันถึงยิงด้วยแล้วมันก็ยิงสวนผมมาครั้งเดียวกับตายเลือดเลยฮะ ผมว่ากินกล้วยเพิ่มกำลัง มันติดแล้วเนี่ยเอาติดบั๊ก โอเคมันจบแล้วแหละ ถึงกับแตกในทันทีทันใดคือมันผมไม่นึกเลยว่ามันจะติดบั๊กแบบนั้น คือใครมันจะรอดวะ สงสัยผมคงต้องเข้าไปใกล้กว่านี้นิดนึง แล้วก็ค่อยๆจุกผมยืนมันตั้งนานแล้วเลือดพี่แกทำไมมันเยอะจังวะโอเคยิงสาดมาคืนเลือดผมเหลือ5แต่กินเพิ่มมา700สาดไปอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งมัน7,000มันมีตั้ง1 ล้านผมต้องตีกี่ครั้งวะเนี่ย แตก ผมว่าสงสัยคงต้องใช้เวลานานอะไรในการตีมัน แต่ผมขอเปลี่ยนอาวุธก่อนแล้วกัน อาวุธกล้วยนี้ไม่เหมาะกับผมนี่แหละฟลอปป้า อาวุธนั้นนี่แหละจะช่วยทำให้ผมนั้นจัดการมันได้เร็วขึ้นเพราะว่ามันมี2 skill ในการใช้โจมตี ซึ่งต่างจากกล้วยเมื่อกี้มันมีแค่ skill เดียวแล้วก็อีก skill หนึ่งเป็น skill รีเลือด และแน่นอนเปิดไปครับ1ครั้งแล้วก็ครั้งที่2และผมก็โดดเข้าไปคือมัน เดี๋ยวจุกดีกว่า ถ้าเข้าไปไม่น่ารอดโอเคผมจุกอยู่แล้วถ้าลงน้ำทะเลผมก็แตกเหมือนกันโอเคผมตีไม่โดน ผมพยายามสุดชีวิตเลยครับเล่นโทรศัพท์โคตรยากถ้าเล่นในคอมนี้น่าจะสบายกว่านี้ เปิด skill หนึ่งไปเรียบร้อยผมตกน้ำไปตายสงสัยโดดผมจะหมดแล้ว รอบนี้ผมน่าจะตายแน่ๆเลยเข้าไปใกล้อีกนิดนึงแล้วก็เปิดไปเปิดไป damage ผมทำได้อยู่ที่20,000กว่าเกือบ30,000ผมหวังว่ารอบนี้เริ่มจะลดไปเยอะนะ โอเคมันลดอยู่ประมาณ1/10มันก็เยอะอยู่แล้วมั้ง คิดว่างั้นนะ ผมคงต้องเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โดนจุกจุกไปจุกมา แบบนี้แหละ ขึ้นมาบนเรือสักนิดหน่อยแล้วก็เดินไปโจมตีไป ผมอยากจะเข้าไปฟันนะแต่ผมกลัวว่าเปิด damage ใส่ผมนี่ไงพูดเปิดใส่เปาเลยเกือบตายโอเครอบนี้ไม่เกิดแล้วตายแน่เลยตายตายตายนะ โอ้ผมนี่แหละตาย โซละ เรียบร้อย ขออนุญาตกลับมาอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วผมไปดูวิธีตีเจ้าใน YouTube มา คือมันสามารถขับเรือเข้าไปใกล้ได้ คือผมก็ไม่รู้ไงนึกว่าขับเรือเข้าไปใกล้ปุ๊บมันจะเปิดแล้วก่อนไม่เราเนี่ยต้องเปิดมันก่อนมันถึงจะเปิดเรา แบบนี้ครับ โอ้ตรงนั้น โอเคมาแบบนี้ครับเราสามารถกดยืนตีได้เลย คือตอนแรกผมไม่รู้ไงผมโดดออกไปแบบนั้น คือตอนนี้แล้วก็ใช้วิธีนี้น่าจะ ช่วยลดเวลาได้เร็วอยู่ ใช่เร็วเลยมากๆเลยแหละเร็วกว่าตอนแรกอีกตอนนี้ damage ผมแสนแล้วนะ และผมก็แตก แต่ผมเชื่อว่าผมไหวถ้าผมใช้วิธีนี้น่าจะเร็วขึ้นมานิดหน่อย ใช่นิดหน่อย แตกอีกแล้วแต่ผมเชื่อว่ารอบนี้ผมนั้นใช่แล้วอีกนิดนึงผมก็จะเป็นฝ่ายชนะแล้วหลังจากที่ผมนั้นใช้เวลามันนานมากๆจนกว่ามันนั้นจะตุย และตอนนี้เลือดพี่แกเหลืออยู่ประมาณ50,000กว่าผมจะต้องจบมันให้ได้ โอเคมา ก่อนอื่นก็ก่อนผิดเดี๋ยว โอเคมันผมลดนิดหน่อยคือมันใช้เวลานานมากตบไปหนึ่งครั้งแล้วก็เปิด skill ฮะ เดี๋ยวนะนี่มันอะไร อย่าบอกนะ ไม่มันจะจบแล้วแต่มันเสี่ยงมากๆแบบนี้โอเคผม แตกแล้วแหละ เกมดีจริงๆไม่สิผมซวยเอง มันเลยเพียงแค่นี้เดียวผมสงสัย มันไม่จบกับผมจริงๆแล้วเมื่อกี้นี้ผมสามารถจบได้เลยนะถ้าผมนั้นไม่ติดบั๊กเรื่องมันเหลือเพียงแค่36,000เอง แต่รอบนี้แหละจบจริง ใช่ผมนี่แหละจบ ทำไมการตีเจ้าทะเลมันถึงยากแสนเข็ญอะไรขนาดนี้คือถ้าตีกับเพื่อนมันก็ได้อย่างแต่ผมนั้นตีคนเดียวอยู่ในเซิร์ฟฟรี เปิดไป skill 2ก็ skill 1ตกไปเรียบร้อยผมได้อะไร drop มาเนี่ย ได้ meme cup มา โอกาส drop 50% มันอยู่ไหนนะไม่ใช่นี่ อยู่ตรงที่ item อันนี้ไม่ใช่โอเคนี่แหละ meme cup คือผมไม่รู้นะว่ามันเอาไปทำอะไรได้แต่เอาเป็นว่า น่าจะดีนะมั้งสงสัยคงต้องเอาไป craft ของนั่นแหละ โอเคตอนนี้เวลผมนั้นก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆหลังจากการตบตีเจ้าทะเลไปเมื่อกี้ ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันขึ้นมาทำอะไรแต่ดูสิมันยังหยุดไม่หยุดเพิ่มเลยโอเคอยู่ละ แต่ก่อนที่เรานั้นจะจบคลิปนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณ2.8 ล้าน และแน่นอนผมนั้นจะมาทำการเปิดผลปีศาจก่อนที่เราจะจบกัน ขอเซตจุดเกิดไว้ตรงนี้ก่อนโอเคเรียบร้อย จากนั้นมาเปิดกันเลยนะครับคูณ10 25,000แล้วก็ไม่สิครั้งละ25,000 10 ครั้งก็200,000นะฮะ จากนั้นขอ mythic สักอัน2อันก็ยังดีนะ โอเคเปิดไปเกลือเน้นๆเลยนี่หว่า กดดีครับ500,000แล้ว500,000โอเคได้มาแล้วโอ้ได้มา2อันจริงด้วย ได้ Dark Power กับ Floppa Power ได้ Dark มาอีกอันหนึ่งครับ โอ้ดวงผมนี่ช่างดีจริงๆแต่ผมขอดูหน่อยพลัง Dark Power เป็นยังไง ไม่ใช่นี้ นี่ไงอ้อมันแยกสีกันแบบนี้เลยสีแดงนะ สีแดงคือ Mystic ไม่ใช่นี้โอเคอันนี้ก็คือ Floppa Power Floppa ติดปีกผมไม่รู้ว่ามันคือผลอะไรแต่เขาเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็คือ Dark Power อันนี้ก็ไปต่างกันเก็บไว้ อันนี้ก็ Dark Power เหมือนกันได้ซ้ำเก็บไว้เหมือนกัน งั้นมาสุ่มต่ออย่างน้อยก็ขอ Mythic สักอันก็แล้วกัน เปิดไปครับได้ snow มาได้ fly ได้ล่องหนได้ระเบิดแต่อะไรวะเนี่ยล่องหนอีกแล้วได้ barrier พลังทองคำทำไมมันเริ่มเกลือแล้ว ทำไมนะทำไมมันถึงเริ่มเกลือมาแล้วขอเจ็บๆได้ spin วะเนี่ยนะ ได้บินแมงแล้วได้น้ำแข็งผมไม่ชอบใช้น้ำแข็งได้เพชรมาโอเคได้มาแล้ว Dark Power ซ้ำอีกแล้ว เปิดไปครับเราไม่สนใจ Dark Power นะ ขออันอื่นอันอื่นดีๆหน่อยดีๆโอเคได้มาฟลอปป้าได้ดง ได้โมจิ เดี๋ยวผมได้โมจิมา ขอดูรูปร่างหน่อยมันจะเป็นยังไง โอเค ไม่ใช่ อันนี้ละ แล้วก็อีกอันหนึ่ง โอเคเหมือนนั้นแหละ อันนี้คือ Dark Power แน่นอนหน้าที่เราเก็บไว้ อันนี้คือโมจิ คือมันมีเป็นนี่เลย ก็ถือว่าสวยดีขอเก็บไว้แล้วกัน อันนี้ก็ Floppa Fur Power ติดปีก อันนี้ก็ Dark